โอ้คุณทำอะไรฮะเนี่ย
เขาพูดไม่ได้
ฮะ
เขาพูดไม่ได้
เขาพูดไม่ได้เหรอ
อืม
เอ้าทำไมเขาเป็นคนที่พูดไม่ได้ซะล่ะ
เอาเทปอุดปากเขาอยู่
<laughs> โธ่ลูกทำให้พูดไม่ได้ ลูกชอบเหรอ มาร์กปากนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เออดูตลกดีอะลูก อยู่งี้ตลอดดีดูเงียบดีนะบ้านอะ <laughs> มันเรียกว่าอะไรอะแม่
ก็ที่มาร์กปากไงล่ะคะ
ที่มาร์กปาก มันเป็นยังไงเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวไปเอาให้ดูเหรอ
น่ะ
เอาอ๋อมันเป็นอย่างนี้ อ๋อ นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็เป็นซองอย่างนี้ แล้วก็แกะออกมา แล้วก็มามาร์กแบบนี้นะครับ เย็นๆใช่ไหมลูก สวยงาม